สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ ของช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ วันนี้นางฟ้าเกเรนิดนึงค่ะ กลับดึกแล้วก็อาบน้ำนานค่ะ แช่น้ำอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็คือพร้อมแล้วนะคะ กระโดดขึ้นเตียงแล้วก็พร้อมที่จะทำคลิปดีๆนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ สับไพ่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะจะเอาใจคนโสดนะคะ ใช้ไพ่สำรับเดียวนะคะ แล้วก็จะอ่านไพ่ให้ละเอียดนะคะ สำหรับคนโสดทุกคนนะคะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณคือใครค่ะ เนื้อคู่ประตูถัดไปของคุณคือใคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล soulmate พรหมลิขิตของโชคชะตา ลากชะตารักของคุณจะส่งใครมา อันนี้สำหรับคนที่โสดหมัดหมาดแบบว่าสะเด็ดน้ำ แล้วก็เพิ่งโสดแบบว่าโสดจริงโสดจังฟังได้หมดเลยนะคะค่ะ เรามาอ่านไพ่พร้อมกันนะคะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังคือใครน่าได้ทุกคนเลยทุกเพศทุกวัยแล้วก็ ทั้งชายและหญิงนะคะ ขอสองใบให้คุณผู้ฟังที่เข้ามาฟัง topic นี้นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ มาดูซิไพ่จะบอกให้คุณผู้ฟังรู้ว่าเนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังคือใคร The Magician แล้วก็ Ten of Swords เนื้อคู่ที่ผ่านมานะคะ ในอดีตของคุณผู้ฟังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เจ็บปวดหันหลังให้กับความรักนะคะ ตัวตนของคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบตื่น ตื่นรู้เบื่อแล้วโฟกัสที่สิ่งที่ตัวเองแบบว่าทำแล้วมีความสุขไม่โฟกัสเรื่องความรัก บางคนอาจจะแบบฟังเพลงร้องเพลงเดินทางท่องเที่ยวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทำอะไรแบบว่าส่องนกส่องปูใดๆก็แล้วแต่นี่คือตัวตนของคุณนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ จบแล้วจบเลยกับความสัมพันธ์เบื่อแล้ว แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันแบบ toxic แบบว่าเป็นความรักที่มันคลุมเครือที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดมาสิบดาบอะค่ะสิบดาบคือไม่มีอะไรจะเจ็บมากกว่านี้แล้วก็คือหันหลังให้กับอดีตตอนนี้คุณผู้ฟังทุกคนสลัดความทุกข์ไปทั้งหมดแล้วก็พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆนะคะ หากแม้ว่าบางคนยังฝังใจอยู่กับความเจ็บปวดหันหลังให้แล้วแล้วก็เข็ดแล้วเรื่องความรักเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ จะส่งเนื้อคู่แบบไหนมาให้คุณส่วนตัวตนที่แท้จริงของคุณก็คือตอนนี้นะคะ แค่แบบว่าแอบมองแอบส่องคนที่เขารักกันในโลกโซเชียลก็มีความสุขแล้วหรือบางคนนะคะ แอบมองแอบส่องแฟนเก่าแค่นั้นก็แบบว่า เอ่อเอาที่สบายใจเลยแต่ตัวคุณผู้ฟังขอนั่งสวยๆยืนสวยๆนั่งเล่นสวยๆอยู่กับความสุขที่ตัวเองเลือกนะคะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณคือใครเดี๋ยวเรามาดูให้ไพ่บอกทีนะคะ นี่คือตัวตนของคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังอยาก <coughs> อยากได้ soulmate แบบไหนไพ่จัดให้ทีนะคะ ที่ผ่านมาคุณผู้ฟังแบบว่าเบื่อแล้วอะอยู่กับสิ่งที่ทำแล้วชอบดีกว่าขอสองใบให้คุณผู้ฟังนะคะ ใบที่หนึ่งใบที่สองนะคะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังเหรอคะ เป็นใคร คนคนนี้นะคะ The Fool แล้วก็ Devil คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองรักอิสระ แล้วก็ไม่ชอบเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเรื่องอะไรที่มันแบบว่าเป็นเรื่อง toxic The Devil เป็นการแบบ เป็นคนที่แบบว่าสามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้ คนคนนี้นะคะเป็นอาจจะเป็นนักดนตรีได้ หรือว่าอาจจะเป็น คนที่มีการหน้าที่ทำงานที่เกี่ยวกับเป็นคนที่ทำให้คนอื่นมีความสุขอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่หุ่นดีเสียงเพราะ แล้วก็เป็นคนที่เล่นกีตาร์เป็นด้วย และที่สำคัญคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก แล้วก็แบบว่าไม่ได้แบบสนใจว่าเขาจะชอบจะปลื้มคุณ อาจจะเป็นคนที่แบบเขาแอบชอบแอบชื่นชมคุณอยู่ในใจ แล้วก็นิสัยส่วนตัวของเขานะคะ เป็นคนที่รักอิสระอยู่ได้ด้วยตัวเองชอบออกเดินทาง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำงานแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานในออนด้านออนไลน์ได้ อาจจะไม่ใช่พวกแบบราชการหรือว่าทำงานเจ้ายศเจ้าอย่างนะคะ เนื้อคู่ของคุณผู้ฟังที่จะเข้ามาฟังคลิปนี้ random นี้คือเป็นคนที่รักอิสระอยู่ได้ด้วยตัวเอง หุ่นดีมีซิกแพคแล้วก็เสียงเพราะและที่สำคัญชอบ activity แบบกลางแจ้งสุดๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นสาย camping บางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ บางคนอาจจะเป็นนักดนตรีนักร้องหรือว่าบางคนอาจจะชอบการท่องเที่ยวใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันในการเดินทางหรือการท่องเที่ยวนะคะ บุคลิกเด่นๆของเขาเลยก็คือเป็นคนที่ตาหวานตัวสูงแล้วก็ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวไม่ชอบอะไรที่แบบว่าเชื่องช้าเนิบนาบแล้วก็ไม่ชอบความ toxic ทุกกรณีโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่คนเดียวชอบเก็บตัวเป็นแบบเหมือนมนุษย์ถ้ำอะค่ะคุณผู้ฟังคนคนนี้นะคะ ผ่านเรื่องราวในชีวิตมามากมายอายุอาจจะสามสิบบวกด้วยนะคะ หากแม้ว่าเขาเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่าโสดมาเกินสองปีอะค่ะคุณผู้ฟังหากแม้ว่าเป็นผู้ชายก็คือมีอ่าสองปีบวกหรือว่าแบบอ่าสองเดือนบวกใดๆเหล่านั้นเลยนะคะที่จะเข้ามาจีบแล้วก็มา take action หาคุณผู้ฟังนะคะ ขออีกสองใบให้คุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังจะเป็นใครให้ไพ่บอกทีค่ะใบที่หนึ่งนะคะใบที่สองนะคะ เขาจะเป็นแบบไหนนะ ที่ผ่านมานะคะ Three of Swords แล้วก็เป็น Seven of Pentacles สามดาบกับเจ็ดเหรียญเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายสายเปย์โรแมนติกแต่ว่าหย่าร้างคนคนนี้อาจจะเลิกลากับภรรยาเก่าเมียเก่าหรือว่ากำลังจะเลิกลา เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังนะคะ เคยเจ็บปวดเรื่องรักสามเศร้าโดนทรยศหักหลังใดๆมา แต่ตอนนี้นะคะ เขาพยายามที่จะเข้ามาปลูกต้นรักกับคุณผู้ฟังคุณกับเขานะคะ อาจจะแบบว่ามีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขสามเลขเจ็ด เลขสามเลขเจ็ดอยู่ในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้เดือนมีนาได้เดือนกรกฎาได้นะคะ คนคนนี้นะคะเมื่อเห็นคุณปุ๊บอะค่ะเหมือนแบบว่าเป็นรักแรกพบอะเห็นแล้วก็ปิ๊งเลยอะคนคนนี้นะคะมองว่าคุณผู้ฟังสวยน่ารักแล้วก็อยาก take action คุณกับเขาอาจจะมีนิสัยที่คล้ายๆกันก็คือรักอิสระชอบการเดินทางแล้วก็บางคนอาจจะแบบสายแบบว่าทาสแมวทาสหมาหรือว่าชอบปลูกต้นไม้ด้วยนะคะคนคนนี้จะเข้ามา take action หาคุณผู้ฟัง พูดคุยเรื่องราวอาจจะแบบชวนกันไปเที่ยวหรือว่าคุยกันถูกคอศีลเสมอกันชอบเรื่องแบบเหมือนกันใดๆเหล่านั้นเลยนะคะอาจจะเอาน้องหมาน้องแมวมาล่อหรือเอาต้นไม้มาล่อคุณว่าแบบอุ๊ยชอบไหมแบบนั้นแบบนี้อาจจะแบบว่านัดเจอกันบ่อยๆนะคะคนคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกและที่สำคัญคนคนนี้นะคะมีคนเข้ามาในชีวิตมี choice ในชีวิตค่อนข้างเยอะแต่เขาจะเลือกที่จะ take action หาคุณแล้วก็จะเลือกจีบคุณนะคะคุณกับเขาชัดมากออกมาเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะคุณผู้ฟัง ใบต่อไปนะคะเนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังดูซินอกจากจิตใจดีสายเปย์แล้วก็รักอิสระแถมแบบตัวสูงผมยาวตาหวานด้วยบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะเป็นแบบไหนให้ไพ่บอกทีค่ะ Queen of Swords Seven of Wands ราชินีดาบเจ็ดไม้ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่รักอิสระอยู่ได้ด้วยตัวเองที่สำคัญเป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรชัดเจนมากทำอะไรแล้วแบบว่าชัดเจนตรงที่ว่าไม่ชอบอะไรที่แบบหากแม้นว่าเขาจีบคุณผู้ฟังแล้วเขารู้ว่าคุณผู้ฟังแบบให้เขาเป็นตัวเลือกเขาก็พร้อมที่จะตัดแต่ในความตัดเขาก็มีความรักความพยายามความใจกล้าหน้าด้านใจสู้ซ่อนอยู่นะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่แบบว่าสายบุญแล้วก็ชอบธรรมะธัมโมชอบทำสมาธิด้วยนะคะคุณผู้ฟังหากแม้นว่าเขาอายุมากกว่าคุณผู้ฟังนะคะมีเลขเจ็ดชัดมาออกมาหนักมากก็คือธาตุน้ำหนักมากนะคะมีนกรกฎพิจิกที่จะเข้ามาชอบคุณผู้ฟัง ตัวคุณผู้ฟังนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้คุณผู้ฟังจะได้เจอชาวธาตุน้ำหรือชาวธาตุไฟเข้ามา take action คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีรักธรรมชาติสายบุญที่สำคัญเป็นคนชัดเจนแล้วก็มั่นคงที่และก็ โรแมนติกมากๆค่ะ คุณผู้ฟังลองสังเกตนะคะ ใครที่แบบว่าชอบคุณผู้ฟังแล้วชวนคุยเรื่องที่แบบคุณผู้ฟังชอบมาแนวแบบว่าทาสหมาทาสแมวแบบว่าสะสมนั่นสะสมนี่และที่สำคัญนะคะ บางทีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกับเขาเคารพนะคะ อาจจะเป็นแบบสิ่งเดียวกันด้วยบางคนนะคะ อาจจะแบบว่าบูชาพระพิฆเนศบูชาเจ้าแม่กวนอิม หรือว่าบูชาแบบ เอ่อเคารพแบบหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่อะไรเงี้ย คุณกับเขาอาจจะชอบเหมือนกันและที่สำคัญเขากับคุณเป็นคนที่ชัดเจนเหมือนกัน ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มัน toxic ปวดหัวนะคะ ขออีกสี่ใบให้คุณผู้ฟังของนางฟ้านะ เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังเลขเจ็ดออกมาชัดมาก เลขเจ็ดเลขสามออกมาเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชัดมาก แล้วก็เป็นชาวธาตุไฟ ขอสี่ใบให้คุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะสำหรับคนโสดนะ เนื้อคู่คุณคนถัดไปของคุณจะเป็นแบบไหน จะเข้ามาเจอคุณในรูปแบบไหน ให้ไพ่บอกทีนะคะ สักครู่นะคะ เลขสิบสาม Death King of Cups The High Priestess The Emperor เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่ธาตุน้ำธาตุไฟชัดมาก อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจสายบุญ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่แบบว่า มีบริวารมากมายออกมาเป็นราศีเมษนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นไฟชัดมากนะคะ เขาคนนี้นะคะจะแบบว่ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ เขาคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาลืมมันไปให้หมดเลยนะ ที่ผ่านมาความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เขาจะบอกคุณว่าแบบไม่เป็นไรนะ คนที่แบบอยู่ตรงนี้คือตัวจริงที่ผ่านมาคือตัวปลอม The Emperor คนนี้นะคะ เกิดในราศีเมษได้มีเลขสี่ในความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่สี่หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบดีต่อกันเลขสี่นะคะ แล้วก็มีเลขสามธาตุน้ำคุณกับเขานะคะ อาจจะเจอกันในวันที่ต่างคนต่างเจ็บปวด หรือเขาอาจจะไม่ได้เจ็บปวด อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือที่มีลูกติดสองคนสามคนใดๆก็แล้วแต่ แต่เขาจะเข้ามา support หัวใจคุณ ทำให้คุณแบบรู้สึกว่าที่ผ่านมา ที่คุณจบกับสิ่งเก่าๆไป มันไม่มีเรื่องบังเอิญน่ะ ให้คุณเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะรับมือการจู่โจมของเขา คนคนนี้นะคะ จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่ มีวาสนา มีบุญบารมี แล้วก็มีแบบว่าเหมือนแบบว่าทรัพย์สมบัติที่จะดูแล support คุณได้หากแม้นว่าเขาพร้อมนะคะ คุณรอเลยค่ะ คุณคือตัวจริงที่เขาจะเลือกนะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็ไพ่ออกมาคุณกับเขานะคะ เป็นคนที่สื่อสารกันผ่านจิตวิญญาณหากแม้นว่าบางคนนะคะ รู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้คุณกับเขาร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เจอคนแบบนี้ คุณอาจจะมีสเปคที่อยู่ในใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเถอะใครสักคนหากแม้นว่าจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตหรือว่าเป็นแฟนคนถัดไปของคุณ คุณอาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านว่าขอสเปคแบบนั้นแบบนี้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนจิตใจดีมีบุญแล้วก็ชัดเจนที่สำคัญคุณเป็นคนที่ลึกลับลึกลับซับซ้อนเข้าถึงยาก แต่บุคคลคนนี้ค่ะจะเข้าถึงคุณโดยที่แบบว่าใช้การสื่อสารผ่าน Manifest ผ่านจิตวิญญาณคุณกับเขานะคะ อาจจะเจอกันในโลกออนไลน์ได้ด้วย หรือหากแม้นว่าเจอกันในชีวิตจริงนะคะ คุณกับเขาจะเจอกันแล้วจะรู้สึกได้ว่าแบบ เหมือนเรารู้สึกครั้งแรกที่คุณกับเขาได้เจอหน้ากันนะคะ ความรู้สึกมันจะเหมือนแบบว่า เหมือนเราเคยแบบรู้จักกันมานานมากตั้งแต่อดีตชาติ หรือว่ารู้จักกันแบบจนคุณงงว่าอุ๊ยทำไมรู้สึกดีกับคนคนนี้จัง คนคนนี้ก็จะแบบงงเหมือนกันว่าทำไมรู้สึกดีกับคุณจัง มันจะเป็นความผูกพันที่แบบหากแม้นเจอกันครั้งแรกความผูกพันมันจะเป็นอะไรที่ดึงดูดกันมากนะคะ คุณกับเขาจะมีนิสัยเหมือนกันมากๆค่ะ คุณผู้ฟังลองดูนะคะ ความ <coughs> ความงดงามของคุณผู้ฟังอะค่ะ มันไม่ได้งดงดงามแค่ภายนอกนะคะ ความงดงามที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณผู้ฟังที่เขามองเห็นนะคะ คุณไม่เหมือนใคร คุณเข้าถึงยาก คุณเป็นคนที่แบบ คือคุณเป็นคนที่ได้หัวใจเขาอะค่ะ คุณผู้ผู้ฟัง เนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังคือหากแม้ไม่ได้เจอคุณแล้วจะบอกกับตัวเองเลยว่า คุณนี่แหละคือคนที่เขาตามหา คุณนี่แหละคือคนที่เขาแบบต้องการ คุณเป็นสเปค คุณเป็นทุกสิ่งอย่าง เขาจะพูดกับคุณตรงๆว่าแบบตั้งแต่เกิดมานะ ก็ไม่คิดว่าจะมีความรักแบบนี้ ไม่คิดว่าจะมีแบบคนที่แบบเหมือนในฝันที่ตามหา เขาจะบอกคุณว่าคุณเป็นเหมือนนางในฝัน คนที่เขาเคยแบบฝันถึงตลอดเวลาแต่ไม่คิดว่าจะมีตัวจริง มีตัวเป็นๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า คุณอาจจะมองว่านางฟ้าเราก็แบบว่าทำบุญอยู่กับหมากับแมวสนุกสนานของเราฟังเพลง ฟังคลิปนางฟ้าไปวันๆเราจะเจอใคร ไม่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะส่งคนคนหนึ่งนะคะ ตามที่นางฟ้าบอกออกมาเลย อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนด้วยด้วยซ้ำนะคะ อาจ <coughs> อาจจะมีทั้งชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุน้ำที่จะมาแบบว่า พร้อมที่จะปะทะแล้วก็ปรนเปรอแบบว่าความสุขให้คุณผู้ฟังอาจจะมีธาตุลมเกิดขึ้นด้วย ตัวคุณผู้ฟังอาจจะมองว่านางฟ้าเราไม่ได้สวยขนาดนั้นใครจะมาชอบเราทั้งพ่อม่ายลูกติดทั้งแบบว่าหนุ่มหนุ่มแบบว่าโรแมนติกใดๆนางฟ้าก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังน่ารักแค่ไหนหากแม้นว่าบุคคลเหล่านี้โดนกำหนดมาแล้วอะค่ะว่าแบบจะมาเป็นเนื้อคู่คุณคุณก็คือแบบว่าสามารถที่จะไตร่ตรองแล้วก็พินิจพิเคราะห์ได้เลยนะคะว่าจะเป็นใครแต่ออกมาชัดก็คือ ผู้ชายราศีเมษผู้ชายราศีกรกฎแล้วก็ผู้ชายธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเขาแบบโดยเฉพาะคนธาตุลมเนี่ยค่ะเป็นคนที่แบบ manifest หาคุณหนักมากเหมือนแบบว่าขอมาเลยว่าต้องเป็นสเปคแบบนี้ต้องเป็นแบบคุณต้องแบบรักสัตว์หน้าแบบน่ารักแบบ เข้าถึงยากเซ็กซี่ยั่วยวนแต่ว่าเล่นตัวใดๆเหล่านั้นเลยอะเวลาที่คุณกับเขาเจอกันคบกันจะรู้สึกว่าแบบเขาคนนี้จะเหมือนเงาะถอดรูปที่คุณมองไม่เห็นความแบบคือตัวเขาเองอาจจะดูแบบว่าธรรมดาเซอร์เซอร์ใดๆเหล่านั้นแต่พอเขาแบบเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาเขาอาจจะร่ำรวย อาจจะร่ำรวยมีชาติตระกูลแล้วก็มีแบบว่า เขาเรียกอะไรอะรากชะตาที่มันงดงามตั้งแต่เกิดใดๆเหล่านั้นเลยอะค่ะนี่คือเนื้อคู่และสิ่งที่คุณจะได้เจอหลังจากนี้สำหรับคนโสดที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะรอเลยค่ะมีทั้งพ่อม่ายลูกติดลูกสองคนสามคนแล้วก็มีทั้งหนุ่มโสดที่แบบว่าโรแมนติกสายเปย์ชอบเดินทางหน้าตาหล่อหน้าตาดีแล้วก็จะมีทั้งหนุ่มที่แบบว่า ตั้งใจขอคุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้และเขาก็คือโดนที่สุดก็คือเป็นคุณนะคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังนางฟ้ารู้สึกว่าไม่นางฟ้าไม่เหมือนนางฟ้าแต่ดูจะเหมือนแม่มดอะ <laughs> คือคนคือนางฟ้าอยากให้คุณผู้ฟังเจอคนแบบที่นางฟ้าพูดไปอะจิตใจดีสายบุญพร้อมเปย์โรแมนติกเซ็กดีใดๆเหล่านั้นอะคนที่เข้ามาชอบคุณผู้ฟังเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเด็ดทุกเรื่องเด็ดทุกสิ่งเลยนะคะคือนางฟ้าจัดให้แบบเต็ม steam เลยอะ คุณผู้ฟังอาจจะแบบนางฟ้าเราลอยแล้วเราไม่ได้สวยขนาดนั้นตัวคุณผู้ฟังอาจจะเป็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟได้ด้วยแล้วคนที่เข้ามาก็คือน้ำชัดมากลมชัดมากแล้วก็ไฟชัดมากเลขเจ็ดเลขสี่เลขสิบเลขสองนะคะตัวคุณผู้ฟังนะบอกเลยที่ผ่านมา คุณผู้ฟังก็ทุกข์ระทมขมขื่นกับเรื่องความรักถึงได้ปล่อยวางแต่บุคคลเหล่านี้ที่จะเข้ามาจีบมาชอบมาแบบเป็นเนื้อคู่ของคุณผู้ฟังอ่ะ เขาจะทำให้คุณผู้ฟังลืมไปเลยว่าที่ผ่านมาคุณผู้ฟังเจอแบบไหนมาเขาจะทำให้คุณผู้ฟังแบบเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะคะเมื่ออยู่กับเขานะคะ โอเคนะคะคุณผู้ฟังเนื้อคู่คนถัดไปของคุณผู้ฟังก็ตามที่นางฟ้าบอกเลยนะคะอาจจะเกิดวันเสาร์วันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ได้บุคคลเหล่านี้นะคะอาจจะเกิดใน ปีกุลนะคะปีมะโรงปีจอปีขานปีมะเมียปีเถาะได้นะคะบุคคลเหล่านี้เป็นคนที่คุณผู้ฟังเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาแบบไปแบบขอพรขอคู่ว่าขอให้ได้สเปคแบบนี้ฐานะแบบนี้นิสัยแบบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลให้คุณผู้ฟังและที่สำคัญพรจากนางฟ้าขอให้คุณผู้ฟังเจอแบบที่คุณผู้ฟังต้องการด้วยนะคะ Have a nice day นะคะคุณผู้ฟังฝันดีนะคะรักทุกคนนะคะ